จากสถานการณ์เหตุอุทกภัยครั้งใหญ่และรุนแรงที่เกิดขึ้นทางภาคใต้ของประเทศไทย ส่งผลให้เกิดความเดือดร้อนต่อพี่น้องประชาชนในภาคใต้ รวมถึงทรัพย์สินต่างๆของประชาชนเกิดความเสียหายขึ้น สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการ จึงได้จัดตั้งโครงการอาชีวบริการ เพื่อช่วยเหลือพี่น้องชาวใต้ โดยการจัดส่งบุคลากรอาชีวศึกษา ทั้งครู อาจารย์ และนักเรียนอาชีวศึกษาจากทั่วประเทศกว่า หกพัน คน จัดตั้งขึ้นเป็นศูนย์อาชีวบริการในพื้นที่ สิบเอ็ด จังหวัด รวมทั้งสิ้น สองร้อย ศูนย์ เพื่อลงพื้นที่ให้บริการตรวจซ่อมอุปกรณ์ที่เสียหาย และช่วยซ่อมแซมสิ่งก่อสร้างที่ชำรุด เพื่อให้ความช่วยเหลือเยียวยาความเดือดร้อนแก่พี่น้องชาวใต้อย่างเต็มที่
ขณะนี้เนี่ยได้จัดทีมทั้งหมดเนี่ยสองร้อยทีมก็ หกพัน คน
หกพัน คน
หกพัน คนนะก็เอานักศึกษาในชั้นปีที่สองปวสเนี่ยไป
ค่ะ ค่ะอ๋อ
นะแต่ทุกคนมีความรู้ความสามารถช่วยเหลือในการซ่อมสร้างและก็ปรับปรุง
ค่ะ
เด็กช่างอาชีวศึกษาในวันนี้ เราพร้อมและยินดีที่จะช่วยเหลือกับทุกสถานการณ์ จะงานซ่อมหรือการสร้าง เราเรียนรู้มาโดยตรง และพร้อมลงพื้นที่ ลุยเต็มที่เพื่อคนไทย